คุณมาที่นี่เพื่อทัวร์ใช่ไหมครับ งั้นเข้ามาเลย ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ เอาละยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สำนักงานใหญ่ของ นู สกิน ในโพรโวรัฐยูทาห์ ที่นี่มีพื้นที่ที่สวยงามให้เพลิดเพลิน กวาดตาชมไปรอบๆระหว่างทัวร์ได้เลยครับ โอเคไหม และตอนนี้เรากำลังอยู่ข้างหน้าสุดของ Innovation Center และที่นั่นคือ Collaboration Center ครับ และถ้าคุณเดินไปรอบๆ คุณจะเห็นทั้งสองตึกเลย และจากตรงนี้พนักงานกว่า แปดพัน คน จะคอยช่วยเหลือแบรนด์ Affiliate ทั่วโลก ตึกเหล่านี้เป็นมากกว่าออฟฟิศ เราออกแบบพื้นที่ให้มีห้องเยอะแยะให้คุณได้สำรวจ ถ่ายรูป และจัดงานอีเวนต์ หรือจัดประชุมถ้าคุณต้องการนะครับ และทั้งหมดก็เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบธุรกิจเช่นคุณประสบความสำเร็จ เมื่อพูดถึงผู้ประกอบธุรกิจ ผมว่าแซนดี้ทิลสันอยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านที่เราสร้างมาเพื่อคุณ ที่นี่เป็นเหมือนบ้านที่พวกคุณใช้ร่วมกันได้ และฉันขอต้อนรับพวกคุณให้มาทัวร์รอบๆ และสนุกกับอะไรๆที่เราสร้างมาเพื่อคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่หน้าโลโก้จะเป็นไรไหมครับแซนดี้ถ้าคุณจะบอกเราเกี่ยวกับน้ำพุนี่
ได้ค่ะ ดูสิคะทุกคน เมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว อาจจะก่อนที่พวกคุณบางคนเกิดซะอีก พวกเราต้องการสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ดีและปราศจากสิ่งที่เป็นโทษ และในการค้นหานั้นฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพรเดลีอองในการค้นหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัย เรากำลังพูดถึงน้ำพุที่เป็นความลับของความอ่อนเยาว์ค่ะ มันจึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความฝันของพวกเรา
โอ้คุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
พวกเรามีความฝันและคุณรู้ไหมหลายๆอย่างเป็นจริงแล้ว แต่พวกเราก็ยังมีอีกหลายอย่างให้พิชิต เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือการช่วยเหลือผู้คน ในขณะเดียวกันก็ขับเคลื่อนแรงกระตุ้นผ่านความรัก
ขอบคุณแซนดี้ครับที่แบ่งปัน
ขอให้สนุกกับการค้นหาบ้านหลังนี้ของคุณนะคะ
นี่คือห้องโถงใหญ่ของ Innovation Center สร้างเสร็จในปี สองพันสิบสี่ กับความสูง หก ชั้น และพื้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางฟุต มันไม่ใช่แค่ที่ทำงาน แต่ยังเป็นที่ประชุมสำหรับแบรนด์ Affiliate ในการเยี่ยมชม ทำงาน และสนุกไปด้วยกัน เราได้จ้างบริษัทโบรินไควินสกี้แจ็กสันกับการออกแบบนี้ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญสถาปัตยกรรมระดับโลกเจ้าเดียวกับที่ออกแบบร้านค้าของ Apple ใช่ค่ะบริษัทนี้ยืนยันกับเรามาเลยว่าตึกนี้สมบูรณ์แบบมากในการหลอมรวมระหว่างความงามและการใช้งานได้จริง รวมไปถึงการรับรอง LEED ดังนั้นมั่นใจได้ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ เราใช้เทคโนโลยีสีเขียวจำพวกระบบของเหลวระบายความร้อนและระบบการกรองแบบไบโอ เพื่อลดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมค่ะ และนอกเหนือจากสำนักงานใหญ่ที่นี่ พวกเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทั่วโลก รวมไปถึงศูนย์นวัตกรรมในจีนแผ่นดินใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ คุณคงพอจะนึกออกว่ามันจะต้องทำงานอย่างหนักด้วยความมุ่งมั่นและผู้คนเจ๋งๆ ถึงจะได้ที่นี่มา ทุกอย่างเริ่มต้นจากไอเดียเด็ดๆ และช้อนค่ะ
ก่อนจะมีโซเชียลมีเดีย ก่อนที่ทุกคนจะรู้จักอินเทอร์เน็ต เพื่อนสามคนได้ตั้งเป้าที่จะปฏิวัติวงการดูแลผิว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เบลค โรนี่ แซนดี้ ทิลลสัน และสตีฟ ลัน ได้มีความคิดที่จะขายผลิตภัณฑ์ตามหลัก รวมแต่สิ่งที่ดี ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษ หรืออีกอย่างคือพวกเขาต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย มีทั้งประโยชน์และส่วนผสมที่เห็นผลโดยหลีกเลี่ยงสารเติมแต่งราคาถูกและไม่มีประสิทธิภาพ วิสัยทัศน์ที่เรียบง่ายและทรงพลังนี้ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน และลูกค้าก็สังเกตเห็นความแตกต่างจริงๆ ผลิตภัณฑ์ชุดแรกของเราขายหมดในชั่วโมงเดียว เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ไปอยู่ในมือของลูกค้ามากขึ้น ผู้ก่อตั้งของเราจึงตัดสินใจอนุญาตให้ผู้ประกอบธุรกิจที่มีแนวคิดเหมือนกันขายผลิตภัณฑ์นี้ แต่แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการเพิ่มความต้องการเท่านั้น การพยายามติดตามคำสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดถือเป็นการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง ลูกค้าไม่สามารถรับสินค้าได้เพียงพอ สิ่งที่พวกเขาทำคือการไปถึงจุดที่ลูกค้าจะนำขวดโหลของพวกเขามาเอง และให้ผู้ก่อตั้งของเราตักผลิตภัณฑ์ออกจากภาชนะขนาดใหญ่โดยใช้ช้อนง่ายๆนี้ และในขณะที่นูสกินยังคงพัฒนาและเติบโตต่อไป เรื่องราวของช้อนก็กลายเป็นสิ่งที่น่าจดจำ เป็นตัวแทนของทั้งผลิตภัณฑ์อันเหนือชั้นของเรา และการอุทิศตนเพื่อลูกค้าและผู้ประกอบธุรกิจของเรา นับจากนั้นมาเราได้พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงชีวิต และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหลายสิบรายการ ไปดูสินค้า สองสาม อย่างที่ร้านของเรา ตามผมมา
ร้านค้าประสบการณ์ผลิตภัณฑ์ใน โพรโว เปิดตลอดทั้งปีเพื่อแบรนด์ Affiliate และลูกค้าได้มาทดลองนวัตกรรมล่าสุดและจับจ่ายสินค้าที่ตัวเองชื่นชอบ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรและมีความรู้ของเรายินดีที่จะพาคุณไปรอบๆ และช่วยคุณค้นหาและซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามที่เหมาะกับคุณ หรือคุณสามารถลองสินค้าได้ที่นี่และสั่งซื้อทางออนไลน์ตามความสะดวก เราจะจัดส่งให้จากศูนย์กระจายสินค้าระดับโลกของเราซึ่งเราจัดการผลิตภัณฑ์มากกว่า ห้าสิบ ล้านรายการสำหรับตลาดมากกว่า ห้าสิบ แห่งทุกปี ในขณะเดียวกันก็รับประกันว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ออกจากคลังสินค้าของเรามีมาตรฐานคุณภาพสูงสุด ตอนนี้เพื่อค้นหาว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาจากไหนขึ้นไปชั้นบนกันค่ะ
นี่คือที่จิตวิญญาณของบริษัทเราได้พบกับวิทยาศาสตร์ล้ำสมัยและมีอีกมากมายที่อยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากตรงไหนเอ่อ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ขอโทษนะโจ
ไม่เป็นไร
ผมไม่เห็นว่าคุณอยู่ตรงนี้
ผมกำลังจดจ่อกับผลวิจัยนะ
โอ้ผมไม่แปลกใจเลยนี่คือโจแชง รองประธานบริหารและประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิทยาศาสตร์ของนูสกินดรแชงเมื่อคุณอยู่ที่นี่แล้วช่วยพาเราเยี่ยมชมหน่อย
ไม่ว่าเลยครับ สวัสดีทุกคน ดีใจที่พวกคุณอยู่ที่นี่นะ และยินดีต้อนรับสู่สถานที่โปรดของผมในนูสกิน ห้องแลบระดับโลกของเรา นี่คือจุดเริ่มต้นของการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา และสถานที่ที่เราทดสอบผลิตภัณฑ์ทุกๆชิ้นของเรา เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์โซลูชันด้านความงามและสุขภาพ ที่ช่วยให้คุณดูดีรู้สึกดีและใช้ชีวิตได้ดีที่สุด ผมเข้าร่วมกับนูสกินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพราะพวกเขาให้ความสำคัญกับการต่อต้านความเสื่อมชรา และการใช้ชีวิตที่สดใสและอ่อนเยาว์ ซึ่งมันสอดคล้องกับความเชี่ยวชาญในอาชีพของผมพอดีด้วยการทำงานร่วมกันเราได้คิดค้นส่วนผสมของ ageLOC ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเรามุ่งเป้าไปที่แหล่งที่มาของริ้วรอยแห่งวัยและนวัตกรรมอันน่าทึ่งอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนซึ่งครอบคลุมกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านความงามและสุขภาพของเราเรามีบางอย่างสำหรับคุณขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถอย่างน่าทึ่งและคณะกรรมการที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์ชั้นยอดของเราคณะกรรมการที่ปรึกษาทางวิทยาศาสตร์คือกลุ่มบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกซึ่งเป็นผู้นำระดับโลกอย่างแท้จริงในด้านความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะตน เราร่วมมือกับบุคคลเหล่านี้เพื่อเพิ่มทักษะและความเชี่ยวชาญอันมีค่าในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราและกระบวนการคุณภาพ หก เอส ของเราจะเป็นแนวทางในการพัฒนานี้ นี่คือวิธีที่เรารับประกันว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเราปลอดภัยมีประสิทธิภาพคุณภาพสูงสุดและสอดคล้องกับระเบียบข้อบังคับของรัฐบาลที่บังคับใช้ทั้งหมด อย่างที่คุณเห็นเรามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งทุกประเภทที่เราใช้ทำงานของเรา นี่รวมถึงอุปกรณ์ลิควิดโครมาโตกราฟีประสิทธิภาพสูง ที่สามารถแยกส่วนผสมทั้งหมดในสูตรได้จริง ห้องควบคุมเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์ รวมถึงอุปกรณ์และทรัพยากรอื่นๆที่นับไม่ถ้วน นอกจากนี้เรายังมีห้องปฏิบัติการทางคลินิกที่เราไว้ทำงานเกี่ยวกับการทดสอบผลิตภัณฑ์ในสถานการณ์จริง และห้องปฏิบัติการด้านวิศวกรรมของเราที่ที่เราใช้พัฒนาเครื่องมือที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการผสมผสานระหว่างสูตรเฉพาะและนวัตกรรมอุปกรณ์เสริมความงาม ที่ทำให้นูสกินกลายเป็น แบรนด์อุปกรณ์เสริมความงามอันดับหนึ่งของโลก และเราอย่าลืมนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอย่างหนักและมีความสามารถของเราทุกคนที่เซี่ยงไฮ้ Greater China Innovation Park ของเราด้วย ผมชอบที่จะแบ่งปันวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมที่ก้าวล้ำที่เราทำที่นูสกิน
ขอบคุณมากครับโจ
สวัสดีครับ
เรากำลังจะไปดูในส่วนที่ผมชอบมากที่สุดไปกันเลย
นี่คือ Circle of Excellence Wall ซึ่งเป็นกลุ่มของผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นที่ประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจนูสกิน และได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายให้เป็นเช่นเดียวกับพวกเขา ผู้นำเหล่านี้พิเศษจริงๆ แต่พวกเขาไม่ใช่บุคคลเพียงกลุ่มเดียวที่เราแสดงความยกย่องที่นูสกิน ในทุกๆปีผู้ประกอบธุรกิจนูสกินหลายร้อยคนจะได้รับรางวัล และการประกาศเกียรติคุณในทีม Elite Trip จุดหมายปลายทางของเรานั้นรวมถึงฮาวาย ปารีส มอนติคาร์โล บาร์เซโลนา เพราะที่นูสกินเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จ และไม่มีอะไรจะทำให้เราดีใจมากไปกว่าการเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จของคุณ ซึ่งนำเรากลับไปสู่จุดประสงค์ทั้งหมดของแคมปัสนี้ไม่เพียงเป็นบ้านให้แก่พนักงานของเราแต่ยังมีไว้เพื่อบริการแบรนด์ Affiliate ของเราอีกด้วย เราจะตั้งแคมปัสนี้เพื่อคุณจริงๆ เอาล่ะ เรากลับไปข้างนอกกัน และฉันจะให้คุณเห็นว่าฉันหมายถึงอะไร
จากข้างนอกนี้คุณจะสามารถเห็นเกือบทั้งหมดของแคมปัสของเรา แต่ผมอยากเน้นถึงสถานที่นี้ สิ่งก่อสร้างที่สวยงามนี้สร้างขึ้นเพื่อให้แบรนด์ Affiliate ได้ใช้ ถ้าหากคุณอยากจะจองห้องก็เพียงแค่ติดต่อเรา และเราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ แต่ถ้าคุณต้องการห้องที่ใหญ่ขึ้นสำหรับการประชุมหรือการนำเสนอ เราจึงมีห้อง ballroom และ auditorium ที่อุปกรณ์ครบครัน เรายังมี donor room สองห้องที่แบรนด์ Affiliate จะได้รับความสำคัญเป็นลำดับต้นๆ เมื่อจะต้องใช้ห้องเหล่านี้ ที่ นูสกิน เราให้ความสำคัญแก่ลูกค้าเป็นอันดับแรก ดังนั้นมาเยี่ยมชมแคมปัสทั้งหมดที่เรามีให้สิครับ และก่อนที่เราจะเดินผ่านไป มีสถานที่สองสามแห่งที่ผมอยากเก็บไว้ให้ชมเป็นลำดับสุดท้าย เอาละอย่าไปบอกใครนะครับ โอเคไหม เรากำลังจะไปในที่ที่พิเศษมากๆ ในแคมปัสของเราครับ ด้านบนสุดของ Collaboration Center ไปกันเลย
ขอต้อนรับสู่ชั้นบนของ Collaboration Center ที่นี่ทีมผู้บริหารของเราทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเพื่อให้มั่นใจว่า นู สกิน จะยังคงสร้างสรรค์และเติบโตต่อไป เรามีสำนักงานห้องประชุมและห้อง teleconference ที่พร้อมสำหรับการประชุมทางไกล และถ้าเราโชคดีเราอาจจะได้พบกับ ซี อี โอ ของเรา คุณไรอันนาปีสกี้ในออฟฟิศของเขาไหนดูซิคุณไรอันอาจจะไม่อยู่
พวกคุณกำลังมองอะไรกันครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
พวกเราสบายดีค่ะ เรามาหยุดดูเผื่อว่าคุณกำลังยุ่งอยู่
ผมไม่เคยยุ่งเกินไปสำหรับแบรนด์ Affiliate ของเราเลย ผมอยากขอบคุณที่พวกคุณแวะมา ไม่มีเวลาไหนที่จะดีไปกว่าการเป็นส่วนหนึ่งของ นูสกิน กว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้วที่เราเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้คน ก็เหมือนกับที่คุณพัฒนาชีวิตโดยเริ่มจากตัวคุณเอง งั้นอยู่กันสักครู่นะครับ นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะอยู่กับ นูสกิน งั้นคุณช่วยพาพวกเขาไปดูที่ชั้นสิบได้ไหมครับ
ได้ค่ะเป็นความคิดที่ดีมากขอบคุณนะคะงั้นเราไปกันเลย
โชคดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละนี่ก็คือชั้นสูงสุดของตึกแล้ว และนี่คือเหตุผลที่ชั้นเก้าเป็นชั้นสุดท้ายของลิฟต์ แต่เมื่อตอนแรกๆที่ย้ายเข้ามาคุณเบลคคุณซันดี้และคุณสตีฟพวกเขาสังเกตเห็นชั้นบนนี้ จริงๆแล้วมันเป็นห้องเก็บของสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจทำก็คือ ใช้ประโยชน์จากมันให้มากที่สุด และใช้ห้องพิเศษนี้ให้เป็นออฟฟิศของพวกเขา อย่างที่คุณเห็นพวกเขาได้เพิ่มสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ออฟฟิศของผู้ก่อตั้งแต่ละห้องก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความทรงจำตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีเรื่องราวมากมายที่รอให้เล่าขาน จากของตกแต่งในแต่ละชิ้น ดังนั้นหากคุณคุ้นเคยกับหนึ่งในผู้ก่อตั้งแล้วก็อย่าลังเลที่จะขึ้นไปชั้นสิบ เอาละตอนนี้คุณก็ได้เห็นชั้นบนสุดของสำนักงานใหญ่ของเราแล้ว ผมอยากจะจบโดยการย้อนกลับไปดูที่รากฐาน
ที่ด้านหน้าของ Collaboration Center คือรากฐานของบริษัทของเรา ฉันไม่ได้หมายถึงเพียงบริษัท แต่หมายถึงครอบครัวและธุรกิจของเราด้วย สวัสดีค่ะ คุณสตีฟ คุณเบค พวกคุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมทำตัวกลมกลืนอยู่หวังว่าได้เจอคุณสตีฟรันแล้ว
คุณจะมาทำตัวกลมกลืนตรงนี้ไม่ได้
เราเห็นคนเยอะเราก็คิดว่าจะมีอาหาร
ใช่ใช่
คุณกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ฉันก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน นี่คือผู้ก่อตั้งของเราคุณสตีฟและคุณเบรกค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เราเพิ่งเสร็จสิ้นการทัวร์แคมปัสที่นี่ งั้นคุณช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่ารูปปั้นนี้มีความหมายกับคุณและบริษัทยังไง
รูปปั้นนี้ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับ แต่มันมาจากความคิดที่ยิ่งใหญ่กว่า ตอนที่คุณเบลคและครอบครัวเล็กๆค้นพบบริษัทนี้ แนวคิดก็คือนูสกินเป็นมากกว่าแค่การทำเงิน แต่ยังเกี่ยวกับการทำโลกให้เป็นที่ที่ดีขึ้น และโครงการพลังแห่งความดีจึงถูกสร้างขึ้น และนี่คือสัญลักษณ์ของโครงการพลังแห่งความดี โครงการนี้ได้ทำสิ่งดีๆมากมาย
นี่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของธุรกิจของเรา เราสนใจเพียงสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำ ทุกสิ่งเกิดขึ้นในตึกนี้ และธุรกิจนี้จากทั่วโลกก็ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือผู้คน เราภูมิใจกับพลังงานของผู้แทนจำหน่าย และครอบครัวนี้ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้ทำ พวกเขาได้มอบอาหารให้กับเด็กเป็นร้อยล้านคน
เราได้ทำความดีทั้งใน ห้าสิบ ประเทศที่เราทำธุรกิจและในอีกหลายๆประเทศที่เราไม่ได้ทำธุรกิจ เราให้การช่วยเหลือการผ่าตัดหัวใจเพื่อช่วยชีวิตในทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียเหนือ เรามอบสายตาให้กับผู้คนที่มองไม่เห็น เราได้มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กๆที่ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้
คุณรู้ไหมว่าอาจจะใช้เวลาถึง แปด ชั่วโมง ถ้าเราจะพูดถึงสิ่งดีๆ ที่เราได้ทำไปแล้ว เราภูมิใจในครอบครัวนูสกินและสิ่งดีๆที่พวกเขาทำและสิ่งที่เขาจะทำในอนาคต
ช่างเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งจริงๆ
ขอบคุณมากนะคะคุณสตีฟและคุณเบลค ขอบคุณที่ร่วมเยี่ยมชมแคมปัสพราโวของพวกเรา และตอนนี้การทัวร์สิ้นสุดลงแล้วค่ะ เชิญมาเยี่ยมชมอีกเมื่อไหร่ก็ได้ เรารักที่จะมีคุณที่นี่ แล้วเจอกันเร็วๆนี้นะคะ